ขอบคุณโดเนทหนึ่งบาทจากคุณรัฐพงษ์บ่างศรีวงศ์ด้วยนะครับ คอเกตก็แค่ยาสีฟัน คอกันทุกวันก็แค่พี่น้อง เศร้าเลยครับ ขอบคุณมากครับ หนึ่งบาทจากคุณนิวัฒน์ใจมั่น พี่หาซื้อมังงะจากไหนมาอ่านครับ เอฟ ซี ครับ ผมซื้อมาจากแอปพลิเคชัน เม็บ มาร์เก็ต ครับ โหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวหนูต้องรีบไปเรียนแล้ว อยากได้อะไรก็ไลน์มานะคะ เดี๋ยวกลางคืนมาใหม่ ฟังที่หมอพูดด้วยล่ะ ต้องอยู่แบบสงบสงบเข้าใจไหมคะ ขอบใจนะจ๊ะ คุณพยาบาล อืม ให้ตายสิอรุณสวัสดิ์ค่ะ อะ จิซุรุจัง ปัจจุบันมีคนมาเรียนที่โรงเรียนการแสดงนี้ หกสิบห้า คน ในจำนวนนั้นมีคนที่ได้เข้าสังกัดอยู่ หนึ่งถึงสอง คนต่อปี อะ อุมิคุง เริ่มแล้วหรอ เปล่าหรอก กำลังจะเริ่มน่ะ และยิ่งคนที่มีงาน ยิ่งน้อยเข้าไปอีก จิซุรุจัง ไปทานข้าวกับทุกคนกัน ขอโทษนะ เดี๋ยวฉันมีซ้อมการแสดงน่ะ ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ อะ ไม่เป็นไร จี้จังนี่ สุดยอดเลยนะ หืม เข้าคลาสที่เกี่ยวกับการแสดงตลอดไม่มีหยุด แถมเห็นว่าทุกเย็นก็ไปเฝ้าคุณยายที่โรงพยาบาลด้วย ไหนจะซ้อมการแสดงอีก โรงเรียนที่สังกัดสั่งให้ไปไหนก็ไปหมดไม่มีขาด แถมยังไปออดิชั่นอาทิตย์ละสองครั้งอีก อย่างกับวันหนึ่งมีสามสิบชั่วโมงแน่ มีพลังในการใช้ชีวิตที่น่าอิจฉาจริงๆค่าเรียนเดือนละ สองหมื่นสี่พัน เยน ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นราคาที่พอสู้ไหว อะ ลืมไปธนาคารจริงๆด้วย สุดสัปดาห์นี้ต้องจ่ายค่าเรียนด้วย ไดเอท ไดเอท ถึงการซ้อมละครกับคณะจะได้อะไรเยอะ คณะละครเล็กๆมีอยู่นับไม่ถ้วน อะไรกัน ทำไมโหดร้ายแบบนี้ล่ะ ความสามารถที่แท้จริง โชค เวลา ถ้าทุกอย่างไปมาพร้อมกัน ก็ไม่มีใครสนใจ อะ อยู่นี่เอง หืม ขอโทษนะ รอนานไหม งานแฟนเช่า นอกจากจะได้ค่าแรงดีแล้ว ยังเลือกเวลาทำงานได้ ช่วงเวลาที่ว่างก็ได้ใช้เวลาให้ตัวเอง แถมยังได้ฝึกการแสดงด้วย หนูซื้อหนังสือกับชาที่คุณยายจะเอามาแล้วนะคะ ช่วงนี้ทานอาหารได้น้อยมากเลยครับ อืม ตั้งแต่แรก เราก็รู้ดีอยู่พอสมควร ตั้งแต่ที่ได้ยินชื่อโรคของคุณยาย การแสดงหนังมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆ เรารู้ดีว่ามันไม่มีทางทันแน่นอน เพราะอย่างนั้น เราถึงทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียใจทีหลัง เพื่อไม่ให้มีอะไรติดค้างกับคุณยายแม้แต่นิดเดียว หืม คุณโอมาตะ เรื่องออดิชั่น หนังรักตึกตัก หืม ออดิชั่น ออดิชั่นที่เราไปมาตอนฤดูใบไม้ผลิ ถึงจะไม่ทันตอนฉาย แต่อย่างน้อยขอให้ไปบอกได้ว่าออดิชั่นผ่านก็ยังดี ขอให้ได้บอกก็พอ ว่าฝันเป็นจริงแล้ว เรื่องออดิชั่น หนังรักตึกตัก ไม่ผ่านนะ ไว้พยายามกันใหม่เนอะ ไม่ผ่าน อืม เข้าใจแล้วค่ะ หนูจะพยายามให้มากกว่านี้ ทำไม่ได้ อีกแล้ว ยังมีอะไรที่เราจะสามารถทำได้อีกบ้าง คุณตา อย่าเอาแต่ยิ้มสิคะ ช่วยบอกหนูหน่อยได้ไหม เจ็ดปีก่อน ว่าอะไรนะ อิจิโนเสะ ซายุริ ตอนนั้นอายุเจ็ดสิบปี ถูกล้อว่าไม่มีพ่อแม่ เลยไปทะเลาะกับพวกผู้ชายมาเหรอ แล้วชนะไหม ถูกล้อว่าอะไร ถ้ามีใครมาล้อ พูดไปเลยนะ ว่าฉันมีตากับยายที่แข็งแรงกว่าพ่อแม่นายซะอีก เข้าใจไหมจิซุรุ จงพูดให้พวกมันรู้สึก เข้าใจไหม อิจิโนเสะ คาสึฮิโตะ อายุเจ็ดสิบสามปี อืม อิจิโนเสะ จิซุรุ มหนึ่ง ฟังอยู่ไหมเนี่ย จิซุรุ เข้าใจไหมจิซุรุ ความรู้สึกต้องส่งไปถึงแน่นอน อืม เดี๋ยวเถอะ ฟังอยู่ไหมเนี่ย กินไอติมอย่างเดียวเลย พวกผู้ชายน่ะ บ้าบอ เอาแต่เพ้อฝัน ไม่มองความเป็นจริง ทั้งๆที่จริงๆแล้วขี้ขลาด แต่เอาแต่อวดทำเท่อยู่นั่น นี่ค่ะ คาซึฮิโตะ อาม แต่งงานมาสามสิบห้าปีแล้ว ยังหวานกันอยู่อีก อาม ต่อหน้าหลานแท้ๆ อืม ไม่มีความรับผิดชอบ แต่ก็ยังเอาแต่มองไปข้างหน้า แต่ถึงอย่างนั้น เล่าปี่หัวหน้าทัพของจ๊กก๊ก เขาก็ยังฝันและเชื่อมาตลอด ว่าจะสามารถสร้างโลกที่มีแต่ความสงบสุข ปราศจากสงครามได้ ฟังนะ จิซุรุ คนเราต้องทำความฝันให้สำเร็จ แต่เล่าปี่ก็ป่วยตายที่เมืองไปตี่นี่นา แถมเหล่าเซียน ลูกชายยังถูกซูมาเตียมฆ่าอีกไม่ใช่หรอ เอะ หา พูดอะไรนะ ความฝันนั้นถูกส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น นั่นเป็นพื้นฐานจนทำให้ร้อยหกสิบปีให้หลังเกิดราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาเลยนะ หั่นแตงโมมาแล้วจ้า เอ๋ ดึงดันจังเลยนะ มันใช่แบบว่าหรือเปล่านะ ไม่มีความฝันเลยหรือไงนะ จิซุรุ แต่ว่าหนูชอบเรื่องนี้นะ โอ้ งั้นเหรอ เข้าใจด้วยเหรอ จิซุรุ เอ๊ะ ไหว้ขอพรร้อยครั้งเหรอ หมายถึงขึ้นลงบันไดนั่นไปมาเหรอ ห้ามเอาการขอร้องเทพเจ้ามาพูดเล่นแบบนั้น นั่นเป็นสิ่งที่ตาทำในคืนก่อนขอซายุริแต่งงาน เทพเจ้ายอมรับฟังคำขอของตา จนทำให้ซายุริยอมรับหัวใจของตาไว้ เออ งมงายชัดๆ หา เดี๋ยวเถอะจิซุรุ ไปนั่งตรงนั้นเลย ต้องถูกสั่งสอนหน่อยแล้ว เอ๋ แต่เราอยู่ข้างนอกกันนะคะ เราชอบหนัง ชอบนิยาย มาตั้งแต่ตอนเด็กๆ วันหยุดเรามักจะไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด เก็บเงินไปดูหนังก็บ่อย ได้ยินมาว่าเมื่อก่อนคุณยายก็เคยเป็นนักแสดง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกันไหม แต่มารู้ตัวอีกที เราก็ชื่นชมคนเหล่านั้นไปแล้ว และตอนที่เรารู้สึกอยากเป็นนักแสดง คือตอนม.สาม เอ๊ะ นะ นี่มัน แหม ไม่ได้เห็นตั้งนาน งานฉายภาพยนตร์เหรอจ๊ะ เขินจังเลย หืม คนอย่างนายน่ะ จะไปเข้าใจอะไรกัน เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> นี่คือ คุณยายงั้นเหรอ คนคนนี้ โกหกได้สุดยอดเลย คุณยายเป็นนักแสดงอัจฉริยะ อยู่ในวงการในชื่อโอโทริซายุริ การแสดงที่เรียกได้ว่ากลืนตัวละครนั้นเข้าไปทั้งตัว ดึงดูดความสนใจของทุกคนเอาไว้ได้อย่างอยู่หมัดตั้งแต่ผลงานเดบิวต์ คืนมานะ เอาลูกชายของฉันคืนมา เออ เออ ตอนนั้นเราพูดไม่ออกไปสักพัก ในใจตอนนั้นทั้งตกใจ แล้วก็ชื่นชมจากใจไปพร้อมๆกัน ชื่อของหลานก็เอามาจากชื่อหนังเรื่องนี้แหละ เอ๊ะ แม่ของหลานพูดอยู่บ่อยๆ อยากให้ชื่อนี้ทำให้หลานเป็นคนที่มีแต่ความสุข และทำตามความฝันได้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ชื่อของหนูเหรอคะ จากนั้นเราก็ลบภาพคุณยายออกไปจากหัวไม่ได้เลย เราทั้งอ่านหนังสือแล้วก็ดูหนังมากกว่าเดิม และตอนนั้นเราก็ได้รู้ว่า ความฝันไม่ใช่สิ่งที่เอาไว้ฝันอย่างเดียว แต่ต้องลงมือทำด้วย เราเองจะเป็นแบบนั้นได้บ้างไหมนะ แหมคาซึฮิโตะข้าวติดปากแน่ค่ะ หืม อืม ฮ่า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 อืม หนูอยากเป็นนักแสดง เป็นนักแสดง เหมือนคุณยาย หืม เอะจิซุรุ เอะจิซุรุ โลกของการแสดงมันไม่ง่ายแบบนั้นนะจ๊ะ เฮ้ไว้ พูดได้ดีมากจิซุรุ นั่นคือความฝันของหลานเหรอ เป็นได้แน่ เจ้าต้องเป็นนักแสดงที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนซายุริแน่นอน เฮ้ย เป็นได้แน่ เป็นได้แน่นอนจิซุรุ อืม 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 เป็นได้แน่นอน อืม หืม แต่ว่านะ จิซุรุ ต้องเข้าเรียนมหาลัยนะ เพราะต่อไปเป็นยุคที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้ว หืม อืม เข้าใจแล้วค่ะ แต่ตาดีใจนะ จิซุรุ ที่หลานพูดความฝันออกมาให้ตาฟัง ตอนแรกคิดว่าเป็นเด็กเย็นชาซะอีก เอ๊ะ ใครเหรอคะ ตาขอร้องล่ะ ถ้าเจ้าพยายามไม่ย่อท้อ ฝันต้องเป็นจริงได้แน่ๆ ตาจะเชียร์เจ้าเอง จนกว่าจะถึงตอนนั้น ตาจะอยู่รอดูวันที่หลานเป็นนักแสดงหนังแบบซายุริให้ได้ เอ๊ะ สัญญานะ จิซุรุ อืม สัญญาค่ะ <laughs> คำสาบานของเถาหยวน ใช่แล้ว แบบนั้นแหละ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณตา ที่บอกหนูว่าหนูเป็นนักแสดงได้แน่ ไปก่อนนะคะ ซ้อมตอนเช้าเหรอ งั้นเดี๋ยวตาไปส่งเอง เราจะต้องเป็นนักแสดงให้ได้ เราต้องเป็นนักแสดงที่สุดยอด เหมือนคุณยายให้ได้ Actor School เนื้อหาการเรียนการสอน หนึ่งคอร์ส หนึ่งหมื่นสองพัน เยน ต่อหนึ่งบทเรียน สองคอร์ส หนึ่งหมื่นแปดพัน เยน ต่อหนึ่งบทเรียน สี่คอร์ส สองหมื่นสี่พัน เยน ต่อหนึ่งบทเรียน สามารถเลือกคลาสการแสดง ร้องเพลง เต้น เดินแบบ หืม อ่า ไม่มีเงินน่ะ เราจะต้องให้ทั้งสองคนเห็นเราแสดงหนัง ขอบคุณที่บอกว่าหนูจะทำตามความฝันได้ ขอบคุณที่บอกว่าจะเป็นกำลังใจให้ อรุณสวัสดิ์ จิซุรุ ขอบคุณนะคะ คุณตา อะ อรุณสวัสดิ์
日暮れだけが通り過ぎてゆく。パッと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない夏が。